สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมีมีดแร่นะครับสวยงามมากครับ เป็นมีดนอกมีดนำเข้านะครับ คือผมพยายามจะหาของดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วที่สำคัญครับราคาครับราคาถูกมากครับ มีดพร้อมฝักนะครับมีดพร้อมฝักแล้วก็พร้อมกล่องเก็บไว้ด้วยประมาณนี้นะครับอยู่ที่ราคา200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ200 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เป็นเหล็กต้านสนิมครับขึ้นรูปมาจากเหล็ก 3CR13 ครับ ด้ามจับเป็นวัสดุเทียมนะครับคือเขากวางเทียมครับ นี่ครับสวยงามมากครับไม่มีที่ติเลยครับตัวนี้คือซองเขานะครับนี่ เดี๋ยวผมค่อยๆถอดซองออกให้ดูครับนี่ มาในสไตล์มีดแล่มีดหั่นมีดซอย เนี่ยเฉือนเนื้อย่งเนื้อย่างนะครับนี่ วงเล่า <laughs> สวยงามมากๆครับ เหล็ก 3CR ขัดผิวเงากระจกดูเงาครับเงาวับเลยครับ แล้วก็ยิงเลเซอร์เป็นลายขนนกเห็นไหมครับนี่ยิงเลเซอร์เป็นลายขนนก ไม่มีที่ตินะครับนี่ดูการเก็บงานครับ เป๊ะเลยครับเนี่ย วัสดุเขากวางเทียม ตกไม่มีแตกครับนี่ มันคล้ายๆกับเป็นเรซินนะ แม่ สวยงามมากครับ มาดูครับ คมหวานหวาน คมหวานครับนี่ มีดแล่ มาดูครับความยาวใบมีดอยู่ที่11เซนนะผมมาพูดเป็นเซนดีกว่าเนาะปกติพูดเป็นนิ้ว ความยาวอยู่ที่11เซนความกว้างครับ อยู่ที่ 2.5 เซน สันมีดหนา2มิล นี่ มีดแล่นี่เราจะไม่ทำหนานะ และที่สำคัญนะมีดแล่ของเราเนี่ย เป็นมีดนำเข้าเนี่ยมันชุบเตาสุญญากาศมานะครับชุบแข็งเตาอุณหภูมิ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งทั้งใบเป๊ะเลยครับ และที่สำคัญเป็นเหล็กต้านสนิมอีกโอ้โหใช้งานนี่หมดห่วงเลยนะครับสนิมขึ้นช้าเนี่ยดูมือผม ผมเป็นคนสูง178นะครับมือไม่เล็กไม่ใหญ่ดูครับ จับเนี่ยยังเหลือท้ายด้ามเหลือด้านหน้านิดนึงเห็นไหมครับ นี่มาดูซองใส่มีด นี่ครับ เป็นไฟเบอร์เป็นพลาสติกเนี่ยครับอย่างดีเลยครับแล้วทำเป็นลายไม้ เวลาใส่ พอดีนะเนี่ยไม่มีหลวมนะครับไม่มีหลวมเลยเนี่ยแน่น แน่นมาก แล้วก็มาดูครับ เอาไปสะสมก็จะมีกล่องแบบนี้ให้ครับมีกล่องแบบนี้ให้นี่ 200 บาทถูกมากๆนะครับ นี่ถูกมากๆ ไม่รู้แถมมาทำไมเนาะเชือกตรงนี้ไม่ได้ใช้ <laughs> นะครับ200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ นี่ แม่ สวยมากๆครับ เหล็กต้านสนิมด้วยนะครับ อ้าวเพื่อนๆสนใจทักทายมาได้นะครับทักทายมาได้ ทักทายมาได้สวัสดีครับ